มาจ้ะทุกคน พรจะพามากิน Johannisbeeren ที่พรเก็บเมื่อวานเนาะ อันนี้น้ำปลาหวานนี่ ทำซอยหัวหอมใส่ด้วยเนาะ แล้วก็กุ้งแห้งตัวน้อยๆ รูดใส่เลย รสเขาจะออกเปรี้ยวๆ เนาะ โอ้ย น้ำลายแตก น้ำลายแตก น้ำลายแตกจ้ะ ดูพวงนี่ นี่ เดี๋ยวตักน้ำจิ้มใส่เลยเนาะ ราดเลยจ้ะ โอ้ย น้ำลายแตกจวกๆ คลุกเคล้าให้เข้ากันจ้ะทุกคน เห็นไหม ฝรั่งเห็นก็หัวเราะเนาะ แซ่บแซ่บแซ่บจ้ะ เปรี้ยว แต่ก็อร่อย บางคนชอบกินกับพริกเกลือเนาะ บางคนชอบกินกับน้ำปลาหวาน โอ้ย เชอรี่ หมดแล้ว เชอรี่เก็บหมดแล้วจ้ะ <coughs> โอ้ย แมงวันก็มาแล้ว ปิดก่อน <coughs> ออกมานั่งกินข้างนอกเนาะ เผ็ด <laughs> มาเด้อ ใครอยาก ปีนี้ลูกใหญ่มากเลยจ้ะ ปีนี้ผลไม้ดกแล้วก็ลูกใหญ่เนาะ อากาศก็กำลังพอดีเนาะ ตอนช่วงบ่ายๆ 4 โมงจะครึ่งแล้วจ้ะ แมงวันตัวใหญ่มาก มาเด้อ มาเด้อ มากินด้วยกันจ้ะ ดูเนี่ย แซ่บๆ เลยจ้ะ